จากที่นักเรียนเรียนมาแล้ว จะเห็นว่าเราสามารถที่จะบอกแนวโน้มความเป็นกรดเบสได้ โดยพิจารณาจากความข้นของไฮโดรเนียมไอออนหรือความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน แต่การบอกโดยใช้ความข้นของไอออนทั้งสองนั้น ตัวเลขที่ ได้ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะ จึงมีวิธีการที่จะเปลี่ยนจากเลขยกกำลังซึ่งยุ่งยากเนี่ยให้เป็นเลขอย่างง่าย นั่นก็คือเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ pH และ pOH หลักการในการเปลี่ยนจาก ไฮโดรเนียมไอออนหรือไฮดรอกไซด์ไอออนให้อยู่ในรูปของ pH และ pOH นั้นจะมีวิธีการอย่างไร ให้นักเรียนพิจารณาจากสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น 0.1 โมลาร์หรือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ กรดไฮโดรคลอริกเป็นกรดแก่โมโนโปรติก ความข้นของไฮโดรเนียมไอออนจะเท่ากับความข้นของกรด ดังนั้นเมื่อไฮโดรคลอริกเข้มข้น 0.1 หรือ 10 กำลังลบ 1 ไฮโดรเนียมไอออนจะต้องเข้มข้น 10 ยกกำลังลบ 1 ด้วย ถ้าเราใส่ลบ log เข้าไปทั้งสองข้าง จะได้ลบ log ไฮโดรเนียมเท่ากับลบ log 10 กำลังลบ 1 ซึ่งลบ log จะแทนด้วยค่า p นะคะ เพราะฉะนั้นลบ log ไฮโดรเนียมก็คือ pH เราจึงหาค่า pH ได้จากลบ log ไฮโดรเนียมไอออน เมื่อเราพิจารณาลบ log ไฮโดรเนียมซึ่งมีค่าเท่ากับลบ log 10 ยกกำลังลบ 1 เมื่อเราถอดค่า log จะได้ ลบ log ไฮโดรเนียมเท่ากับ1 log 10 หรือเท่ากับ 1 นะคะ จึงสรุปว่า pH ของกรดไฮโดรคลอริกเท่ากับ 1 คราวนี้นักเรียนลองพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างค่า pH กับความข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อไฮโดรเนียมไอออนเข้มข้น 10 กำลังลบ 1 pH เท่ากับ 1 นั่นแสดงว่า ค่าความข้นของไฮโดรเนียมควรจะมีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ pH นั่นเอง ดังนั้นหลักการนี้เราจึงสามารถที่จะนำไปใช้ในการเปลี่ยนจากไฮโดรเนียมไอออนให้เป็น pH หรือ pH เป็นความข้นของไฮโดรเนียมไอออนได้อย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นถ้าสารละลายหนึ่งมีความข้นของไฮโดรเนียมไอออน 10 ยกกำลังลบ 3 ก็แสดงว่า pH เท่ากับ 3 ในทางกลับกันถ้าเราทราบว่าสารละลายมีค่า pH เท่ากับ 5 ก็แสดงว่าความข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็ควรจะเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 5 ด้วย ในสารละลายหนึ่งๆนั้นเราทราบว่าความข้นของไฮโดรเนียมคูณความข้นของไฮดรอกไซด์จะต้องเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 14 ดังนั้นถ้าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกมีความข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ 10 กำลังลบ 1 ก็แสดงว่าความข้นของไฮดรอกไซด์ก็ควรจะมีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 13 ซึ่งถ้าเราใส่ลบ log เข้าไปทั้งสองข้าง ก็จะได้ลบ log ไฮดรอกไซด์เท่ากับลบ log 10 ยกกำลังลบ 13 ซึ่งลบ log ก็คือ P ของไฮดรอกไซด์ออนก็คือค่า pOH นะคะ เราจึงได้ความสัมพันธ์ว่า pOH เท่ากับลบ log ไฮดรอกไซด์ออน ซึ่งในกรณีสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น 0.1 โมลาร์นั้น pOH จะเท่ากับลบ log 10 ยกกำลังลบ 13 หรือเท่ากับ 13 log 10 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 13 ซึ่งเมื่อเราพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างความข้นของไฮดรอกไซด์กับค่า pOH นักเรียนก็จะเห็นความสัมพันธ์นะคะว่า ความข้นของไฮดรอกไซด์นั้นจะเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ pOH ซึ่งตรงนี้ถ้าเราทราบความข้นของไฮดรอกไซด์เราก็สามารถจะเปลี่ยนไปเป็น pOH ได้ หรือถ้าทราบ pOH ก็เปลี่ยนมาเป็นความข้นของไฮดรอกไซด์ได้ด้วยเช่นกัน จากที่ได้กล่าวมาแล้วนักเรียนจะเห็นนะคะว่าถ้าเรามองในแง่ของ pH ของสารละลายจะมีค่าเท่ากับ 1 แต่พอมองในรูปของ pOH จะเท่ากับ 13 แสดงให้เห็นว่าในสารละลาย 1 1 ค่า pH บวก pOH จะต้องเท่ากับ 14 ซึ่งหลักการนี้เรานำมาใช้ในการเปลี่ยนจาก pH ไปเป็น pOH หรือจาก pOH ไปเป็น pH ได้ จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่ามีสูตรที่เกี่ยวข้องอยู่ทั้งสิ้น 5 สูตรก็คือ pH จะเท่ากับลบ log ไฮโดรเนียมไอออน pOH เท่ากับลบ log ไฮดรอกไซด์ไอออน ความข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ pH ความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนจะเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ pOH และ pH บวก pOH จะเท่ากับ 14 คราวนี้เราลองมาพิจารณาเกี่ยวกับการหาค่า pH ของสารละลายนะคะ แนวทางในการหาค่า pH ของสารละลาย มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องพิจารณาก่อนว่าสารละลายที่เราต้องการหา pH นั้นเป็นสารละลายกรดหรือสารละลายเบส ถ้าเป็นสารละลายกรดทราบความเข้มข้นของกรดหรือยัง ถ้าเกิดว่ายังไม่ทราบความข้น ซึ่งบางครั้งเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการเตรียมสารละลาย เราจะต้องเริ่มต้นจากการหาความข้นของกรดซะก่อน เมื่อเราทราบความข้นของกรด กรดจะแตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออนใช่ไหมคะ เพราะลำดับต่อมาเรามาหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ซึ่งในการหาความข้นของไฮโดรเนียมไอออนนั้นจะต้องพิจารณาว่ากรดเป็นกรดแก่หรือกรดอ่อน ถ้าเป็นกรดแก่จะมีด้วยกัน2กลุ่มก็คือกรดแก่โมโนโปรติก ความข้นของไฮโดรเนียมไอออนจะเท่ากับความข้นของกรด แต่ถ้าเป็นกรดซัลฟูริก ความข้นของไฮโดรเนียมไอออนจะเป็น2เท่าของกรดซัลฟูริก ถ้าเป็นกรดอ่อนเราสามารถที่จะหาความข้นของไฮโดรเนียมไอออนโดยใช้หลักสมดุลหรือใช้สูตรนะคะ ซึ่งถ้าใช้สูตรความข้นของไฮโดรเนียมไอออนจะเท่ากับ square root Ka คูณ Ca เราจะใช้สูตรนี้เมื่อเราทราบค่า K และอีกสูตรหนึ่งก็คือความข้นของไฮโดรเนียมเท่ากับเปอร์เซ็นต์คูณ Ca ส่วนร้อยเราจะใช้สูตรนี้ก็ต่อเมื่อเราทราบเปอร์เซ็นต์การแตกตัวของสารละลายกรดนะคะ หลังจากที่ทราบความข้นของไฮโดรเนียมไอออนแล้วเราจึงนำมาหาค่า pH จาก pH เท่ากับลบ log ไฮโดรเนียมแค่นี้เราก็จะหาค่า pH ของสารละลายกรดได้ตามต้องการนะคะ แต่ถ้าสารละลายที่เราต้องการหา pH เป็นสารละลายเบสก็มีแนวทางการคิดดังนี้นะคะก็คือเริ่มต้นพิจารณาก่อนว่าทราบความข้นของเบสหรือยัง ถ้ายังจะต้องหาซะก่อน จากนั้นจึงมองว่าเบสจะแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออน ดังนั้นลำดับต่อไปจึงต้องหาความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ซึ่งในการหาความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนั้นจะต้องพิจารณาว่าเป็นเบสแก่หรือเบสอ่อน ถ้าเป็นเบสแก่ก็มีด้วยกัน2กลุ่มก็คือเบสแก่ของธาตุหมู่ที่1ซึ่งมีสัญลักษณ์ทั่วไปก็คือ XOH ในกรณีนี้ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์จะเท่ากับความข้นของเบส และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเบสที่เกิดจากธาตุหมู่ที่2สัญลักษณ์ทั่วไปก็คือ YOH ห้อย2ในกรณีนี้ความข้นของไฮดรอกไซด์จะเท่ากับ2เท่าของความข้นเบส แต่ถ้าเกิดเป็นเบสอ่อนเราอาจจะหาโดยการใช้หลักสมดุล หรือใช้สูตรนะคะ ถ้าใช้สูตร ความข้นของไฮดรอกไซด์จะเท่ากับ square root Kb คูณ Cb เราจะใช้สูตรนี้เมื่อทราบค่า K หรืออาจจะหาได้จากความข้นของไฮดรอกไซด์เท่ากับเปอร์เซ็นต์คูณ Cb ส่วนร้อย เราจะใช้สูตรนี้เมื่อทราบเปอร์เซ็นต์การแตกตัวของเบส จากนั้นในการหาค่า pH จะมีด้วยกันอยู่2แนวทางนะคะ แนวทางที่1ก็คือเราเปลี่ยนความข้นของไฮดรอกไซด์ให้อยู่ในรูปของความข้นของไฮโดรเนียมไอออน โดยยึดหลักว่าความข้นของไฮโดรเนียมคูณความข้นของไฮดรอกไซด์จะต้องเท่ากับ10ยกกำลังลบ14เพราะฉะนั้นความข้นของไฮโดรเนียมจึงมีค่าเท่ากับ10ยกกำลังลบ14หารด้วยความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน หลังจากนั้นจึงหาค่า pH จาก pH เท่ากับลบ log ไฮโดรเนียมไอออน ส่วนแนวทางที่2นะคะซึ่งเป็นแนวทางที่คิดได้ง่ายอีกเช่นกันก็คือ เมื่อเราทราบความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนแล้วเรานำมาหาค่า pOH จาก pOH เท่ากับลบ log ไฮดรอกไซด์ไอออน หลังจากนั้นจึงเปลี่ยนไปเป็นค่า pH จาก pH เท่ากับ14ลบ pOH เราก็จะสามารถหาค่า pH ของสารละลายเบสได้ตามต้องการนะคะ